ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จะมีส้มตำถั่วนะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันค่ะทุกคน ตำถั่วกรอบๆหอมๆอร่อยอร่อยด้วยกันนะจ๊ะ น่ารับประทาน อืม อร่อย แซ่บ อืม แซ่บ อืม อืม อร่อย แซ่บ อืม อืม ไก่นึ่งนึ่งไก่ อร่อยอร่อยด้วยกันค่ะทุกคน ตำถั่วกรอบๆหอมๆอร่อยอร่อยด้วยกันนะจ๊ะ น่ารับประทาน แซ่บๆ อืม ขอบคุณที่รับชมนะคะ อืม อืมไก่ อืม ปีก อืม อืม ไก่ สะอึกสะอื้น อร่อยอร่อยด้วยกันค่ะทุกคน ตำถั่วกรอบๆหอมๆอร่อยอร่อยด้วยกันนะจ๊ะ น่ารับประทาน เห็นไหมคะทุกคนนี่เลยนี่เลยนะคะเดี๋ยวเราทานข้าวกันนะคะ ก็มีนึ่งไก่จ้า นึ่งไก่ไก่นึ่งนะคะแซ่บๆด้วยกันจ้ะเห็นไหมคะทุกคนนี่เลยนี่เลยนะคะเดี๋ยวเราทานข้าวกันนะคะ ก็มีนึ่งไก่จ้า นึ่งไก่ไก่นึ่งนะคะแซ่บๆด้วยกันจ้ะ แซ่บๆ หน่อยว่าแซ่บขนาดไหนนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อืม แซ่บๆ อืม ไก่ สะอึกสะอื้น ไก่นึ่ง ตับไก่ แซ่บมาก ขอบคุณที่รับชมนะคะ แซ่บๆ อืม อืม สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จะมี ส้มตำถั่วนะคะ เห็นไหมคะทุกคน นี่เลยนี่เลยนะคะเดี๋ยวเราทานข้าวกันนะคะ ก็มีนึ่งไก่จ้า นึ่งไก่ไก่นึ่งนะคะแซ่บๆด้วยกันจ้ะไก่นึ่งนึ่งไก่ แซ่บๆ อืม ไก่นึ่งนึ่งไก่ แซ่บๆ อืม อืม อร่อย แซ่บ อืม ไก่นึ่ง ตับไก่ แซ่บมาก อืม อร่อย แซ่บ อืม อืม อืมไก่ อืม สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จะมี ส้มตำถั่วนะคะ ไก่นึ่งนึ่งไก่ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันค่ะทุกคน ตำถั่วกรอบๆหอมๆอร่อยอร่อยด้วยกันนะจ๊ะ น่ารับประทาน อร่อยอร่อยด้วยกันค่ะทุกคน ตำถั่วกรอบๆหอมๆอร่อยอร่อยด้วยกันนะจ๊ะ น่ารับประทาน